การบวกเลขคือการนำจำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป มารวมกันเพื่อหาจำนวนทั้งหมด นี่คือเครื่องหมายบวกนะคะ มาบวกเลขกันเถอะ หนึ่ง บวก หนึ่ง เท่ากับ สอง หนึ่ง บวก สอง เท่ากับ สาม หนึ่ง บวก สาม เท่ากับ สี่ หนึ่ง บวก สี่ เท่ากับ ห้า หนึ่ง บวก ห้า เท่ากับ หก หนึ่ง บวก หก เท่ากับ เจ็ด หนึ่ง บวก เจ็ด เท่ากับ แปด หนึ่ง บวก แปด เท่ากับ เก้า หนึ่ง บวก เก้า เท่ากับ สิบ หนึ่ง บวก สิบ เท่ากับ สิบเอ็ด สอง บวก หนึ่ง เท่ากับ สาม สอง บวก สอง เท่ากับ สี่ สอง บวก สาม เท่ากับ ห้า สอง บวก สี่ เท่ากับ หก สอง บวก ห้า เท่ากับ เจ็ด สองบวกหกเท่ากับแปด สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า สองบวกแปดเท่ากับสิบ สองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ด สองบวกสิบเท่ากับสิบสอง สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สามบวกสองเท่ากับห้า สามบวกสามเท่ากับหก สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด สามบวกห้าเท่ากับแปด สามบวกหกเท่ากับเก้า สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบ สามบวกแปดเท่ากับสิบเอ็ด สามบวกเก้าเท่ากับสิบสอง สามบวกสิบเท่ากับสิบสาม สาม บวก สิบเอ็ด เท่ากับ สิบสี่ สี่ บวก ศูนย์ เท่ากับ สี่ สี่ บวก หนึ่ง เท่ากับ ห้า สี่ บวก สอง เท่ากับ หก สี่ บวก สาม เท่ากับ เจ็ด สี่ บวก สี่ เท่ากับ แปด สี่ บวก ห้า เท่ากับ เก้า สี่ บวก หก เท่ากับ สิบ สี่ บวก เจ็ด เท่ากับ สิบเอ็ด สี่ บวก แปด เท่ากับ สิบสอง สี่ บวก เก้า เท่ากับ สิบสาม สี่ บวก สิบ เท่ากับ สิบสี่ ห้า บวก ศูนย์ เท่ากับ ห้า ห้า บวก หนึ่ง เท่ากับ หก ห้า บวก สอง เท่ากับ เจ็ด ห้า บวก สาม เท่ากับ แปด ห้า บวก สี่ เท่ากับ เก้า ห้า บวก ห้า เท่ากับ สิบ ห้า บวก หก เท่ากับ สิบเอ็ด ห้า บวก เจ็ด เท่ากับ สิบสอง ห้า บวก แปด เท่ากับ สิบสาม ห้า บวก เก้า เท่ากับ สิบสี่ ห้า บวก สิบ เท่ากับ สิบห้า หก บวก ศูนย์ เท่ากับ หก หก บวก หนึ่ง เท่ากับ เจ็ด หก บวก สอง เท่ากับ แปด หก บวก แปด เท่ากับ สิบสี่
Thank you for watching. Please subscribe my channel. WaterMellow Kids.